เฮ้ยประตู
เฮ้ยเฮ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปไอ้คิงถ่ายรูป
กล้องอยู่ไหน
ถ่ายรูปดิ อยู่ละไป
ผมเดินนำเองนะ
แล้วบ้านนี้แม่งบ้านเฮี้ยนด้วยนะ
โอ้บ้านเฮียนอีกแล้ว
ความทรงจำที่ไม่ค่อยดี
อย่างเฮี้ยนเลยบ้านเนี้ย บอกเลยว่าเอากล้องติดตัวไว้จะดีที่สุดครั้งที่แล้วอ่ะนะ อ้าวครั้งที่แล้วไอ้นี่
ไปแล้วประตูอยู่ฝั่งโน้น
อีกครั้ง
ได้ยินปะเนี่ย
ได้ยิน
บอกว่า
บ้านนี้ไงที่
ไม่ได้เอาที่ทำชื่อ
เปิดไฟชั้นแรกเปิดไฟชั้นแรกยังไงก็ตาม
อ่า
โอเค โอเคขึ้นชั้นสองเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่คือชั้นสองไอ้คิงมึงต้องเช็คไวที่สุดเพราะว่า
โอ้กระตุกเข้าทีละห้องเข้าทีละห้อง
เอาห้องนี้ก่อน
เฮ้ยมีชั้นสามด้วยยึด
มี3ชั้นเหรอ
เท่ไม่ใช่
เหี้ยแล้ว รีบรีบรีบมี3ชั้นต้องรีบ
ไม่มีกระดานตรงนี้ไม่มีกระดานอ๋อจ้ะ
ไม่มี ไม่หมายถึงอุณหภูมินะ
เดินต่อเลยคิงเดินต่อเลยเดี๋ยวพวกพี่หากระดานเอาใจ
ต้องมีคนเดินตามผมมาคนหนึ่ง
<coughs>
พี่เนยพี่เนยพี่เนยเดินตามเลย
นี่ใครอ่ะนี่ใครอ่ะ
มาพี่สองเดินต่อไป ชั้นสามไหม
น่ากลัวไหม
น่ากลัวครับพี่
สุดๆพี่หมี
ออกมา <chuckles> เขาอยู่คนเดียวนั่นน่ะ
มันบีบประสาทพี่หมี
เฮ้ยพี่อยากเล่นแบบไอ้ไนท์อ่ะพี่ว่าปั่นดี
มัน
มันยากนะมันยากนะเกมนี้ยาก
<laughs> ไอ้จะเล่นแบบเครียดทำไมวะไอ้ต้องเล่นแบบขำๆดิ
เฮ้ยห้องนี้ 6 7 องศา
ห้องนี้เหรอ
7 องศาตั้งไว้ตัวหนึ่ง
ห้องนี้ใช่ไหม
หากระดาน
7 องศาตั้ง
หากระดานหากระดาน
ตั้งเองตั้งเฮ้ยตั้งกล้องตั้งเลยกล้องตั้งเลย
ไว้ตัวหนึ่งกล้อง เร็วคนหนึ่งคน
กำลังมากำลังมากำลังมา
มันบีบสมองพี่หมี
เดียวพอ นี่คิวตั้งไว้เลยมุมนี้
มาแล้วมาแล้ว
เพราะผีมันจะไม่จำอ่ะ
มุมนี้เออมุมนั้นแหละ
หาหน้าทางไหน
วางเลยวางเลยหันวางเลย
นี่นี่นี่
เออภาพมันก็ไม่ได้มืดมากนี่หว่า
เออนี่พี่สองได้ตรงนี้ได้
ตั้งนี่ตั้งนี่ตั้งนี่ ตั้งตรงนี้ตั้งตรงนี้นี่นี่มุมนี้เห็นชัดกว่าเนี่ยมุมที่พี่ยืนเนี่ย
เปิดประตูนี่โดนบังเลยนะ
ไหนไหนไหน
ใช่ใช่เดี๋ยวปิดไงพี่หมี
นี่เหรอ
นี่มุมนี้มุมนี้พี่ฉายนี่
นี่มุมนี้มุมที่ฉายเนี่ย
เร็ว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 2 องศา
ตั้งกล้องเปิดกล้องยัง
โอเคเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วผมเปิดตั้งแต่บนรถแล้ว
โอเคสวยสวยโอ้โหทำเลจัดมากเลยปิดประตูมัดเอ้ยมัดชัยมาเซ
ชั้นสามไหม
เดี๋ยวพี่ปิดไอ้นี่ไว้นะ
หา
พี่ขึ้นชั้นสามกัน
นี่คืออะไรอ่ะ
เซนเซอร์ครับถ้าผีเดินผ่านจะเห็นครับ
โอ้ยขึ้นชั้นสามกัน
เฮ้ยเอากล้องนี้กราบเออกล้องตั้งกราบเครื่องสามเหรอ พี่เหลือกล้องวิดีโออีกเครื่องนึงมันต้องซื้อของแต่ถ้าตายก็คือของหายหมดไงพี่หมีที่เอาไปอะ
ผมว่ากระดานอาจจะอยู่
เข้าใจ เวลอะไรกันแล้วเนี่ย
เวลสี่
เวลหกครับ
เฮ้ย
อ๋อ
ขึ้นมาขาตั้ง ขึ้นมา
ไม่มีใครขึ้นมาเลยเหรอ
ขึ้นมา
มานั่งสับไม้ต่อดีกว่า
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเค ไม่ได้ว่ะ
เหมือนจะไม่มีนะ
อ้าว
ไม่มีไม่มี
ไปลง
ลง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  เอาแล้ววางทำไมเนี่ย
ตอนนี้เนยเล่นด้วยเหรอ
<coughs> ใช่
เฮ้ยไอ้เหี้ยขวาน
ว่าแล้วว่าเนยต้องเล่นแน่เลย
กล้องอีกตัววางตรงไหน
ไม่มีกระดานออสตาเหรอ
กล้องอีกตัววางไว้ไหน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งยังไม่เจออะไรไม่ต้องวาง
ไม่มีกระดานเหรอ
ยังไม่เจอต้องพูดว่ายังไม่เจอชั้นหนึ่งพี่อย่าลืม
เออเรายังไม่ได้
ไปชั้นสองไปชั้นหนึ่งไปชั้นหนึ่ง
ปิดไฟนี่ก่อนปิดไฟนี่ก่อนใครเปิดอะ
ไม่รู้
ปิดไฟตรงเนี้ยใครเปิดไฟตรงนี้วะตรงนี้กดปุ่ม
นี่ไง อันเดียวทางยาวพี่
ผีเปล่า
ยังพี่หมี 5 นาที
ปิดห้องนี้ด้วย
เหลือกี่นาที
5 นาทีแรกมันจะไม่ออกมาใช่ไหม
ใช่ครับมันมีเวลาให้เราเซตของครับ
คุณคิวอยู่นี่นะแต่ผมไปดูให้
โอเค
แต่มันมีผีที่สามารถฆ่าเราได้ด้วยไงมันอันตรายตรงนี้แหละ
ไม่มี
ไอ้บ้านเชี่ยนี่ใช่ไหมที่กูโดนกินเนี่ย
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกหลังนึง
อ๋อนั่นอีกหลัง
ใช่ไม่เหรอ
อีกหลังอีกหลังอีกหลังไม่ใช่หลังนี้
เล็ก 1 นาที 30 วิ1
หลังนั้นมีสองชั้น
นาที30 วิ
มีกระดูกมีกระดูก
ถ่ายผมมี
ทาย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 
ถ่ายใครมีกล้อง
พี่คิงอ่ะ
อ๋อผมไม่มี
ผมมี ห้องไหนบ้านหลังไหน
ถ่าย นี่เข้าตรงเข้ามาชั้นหนึ่ง
เข้าไปอ่ะ
เข้ามาเข้ามา
นี่แน่เลย
อาๆใช่ๆๆนี่กระดูกอยู่นี่
เออ
เฮ้ยต้องตั้งกล้องไว้ที่นี่หนึ่งกล้องว่ะ
ใช่นี่ไงคิวถืออยู่
มุมไหนมุมไหน
ไอ้คิวตั้งไว้มุมนี้มุมนี้มุมนี้
ได้ละถ่ายได้ละ
นี่มุมที่ไม้แขวนเสื้อเนี่ยราวแขวนเสื้อเนี่ย
ไหนวะอ๋อ
นี่ๆ ไว้มุมสุดเลย
ด่วนๆเลยนะ
เออ
ยังเหลือประมาณนาทีนึงมั้ง30
เดี๋ยว
วิ
เปิดกล้องแล้วเปิดกล้องแล้ว
กล้องมันไม่ได้เอาติดไหลได้วะ ไอ้ไฟอ่ะ
ห้องที่สองห้องอะไรอ่ะ
ไม่รู้ เอ่อไม่ติดไหล่ไม่ได้ครับ ต้องถือ หรือว่าต้องซื้อก่อนพี่หมีเฮ้ยแล้วนี่รูอะไรอะ
ไม่มีไม่มี
อันนี้มันช่องที่พี่ห้องที่พี่แป้งแกเจอป่าวะเนี่ย
ไม่รู้
ไม่ใช่นั่นบ้านหลังที่เราเล่นเมื่อวาน
เชี่ยไม่อยากเล่นผีถ้วยแก้วเลยกูพูดตรงๆนะ
ไป
เวลาหมดแล้ว
ออก
กลับ
ทางไหนวะ
อย่าทิ้งผมไว้คนเดียว
อันนี้ กูจำได้กูจำทางได้แม่นเลย ทางกลับเนี่ย
พี่โคตรอยากเล่นเลยแต่อยากเล่นเป็นแนวแบบ ให้ทีมงานเข้าไปเซตแล้วให้คนเข้าไปคนเดียวนะ
<coughs> โอ้ยาก
เหมือนคนอวดผีอ่ะ
เฮ้ยๆรอกูด้วยรอกูด้วยรอกูด้วยโอ้โฮเดิน
ผมกดชิปวิ่งอ่ะผมพูดเลย
กดชิปกดชิปเออกดชิป
แต่สมองลดนะถ้ากดชิปอ่ะ
อันไหนคือวิ่งวะเนี่ยเคยดู speed วิ่งเลยดิ
กด อันเนี้ยพี่หมีอย่าวิ่ง
แล้วเดินอ่ะ
เนี่ยเดิน
มันก็พอเห็นผลแล้วถ้าจ้องดีๆ
อย่าวิ่ง
เนี่ย
ดูเดี๋ยวดูคนนะตรงนี้เลย
เกมไม่โคตรอืดเลย
เฮ้ยเฮ้ยกราฟมันเอาเรื่องอยู่นะตัวนี้มันดีดอยู่นะ เปิดอินฟราเรด โอ้ยแสบตาแสบตาเออห้องนี้ไม่มีใครปิดไฟเหรอ
ปิดแล้วไม่มีใครเปิดเลย
ไม่วางวะ
เออว่ะ
เอ้ยไม่ได้ปิด
นั่นน่ะ ไม่ได้ปิด
ไปคิวเข้าไปปิด
เดี๋ยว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 
ห้องที่มี something เฮ้ยเฮ้ย Ghost Orb
กดออฟกดออฟ
Ghost Orb
แป๊บนึง
โอเคตอบได้หนึ่งอัน freezing กับ
ตอบได้หนึ่งอัน
freezing ปะไม่ยัง
Freezing เหรอ
เอา ghost orb ก่อนเดี๋ยว
Ghost Orb ตอนนี้มี Phantom อ๋อโอ้โหเลือก choice เยอะเหมือนกันนะมึงอะ <chuckles> choice ก็เยอะดี <coughs> แสดงว่าห้องนี้แหละคิง
เฮ้ยแต่อุณหภูมิก็ มันยังไม่ติดลบแหละแต่มันหนาว
ใครเอาหิ่งห้อยมาเลี้ยงในบ้านเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยกำยานกำยานกำยานเอาไป จัดการมันกำยาน
กับยานี่ช่วยอะไรได้ครับ
เอาไว้เคลียร์สถานที่ผีให้ผีเข้ามาไม่ได้ชั่วคราวครับ
อืม ฉี่มันเหม็นใช่ไหม
มัน มันไม่เชิงมันเหม็นนะพี่หมีเหมือนพี่หมีเคยได้ยินไอ้พวกสัมภเวสีมันชอบดมธูปปะ
อ่า
อ่าเหมือนกันเหมือนกัน ประมาณเดียวกันแต่ว่าทีเนี้ยถ้ากราฟมันขึ้นสูงกว่า5เนี่ยแสดงว่าอันตรายละผีมันจ้องจะเอาชีวิตละ
อืม
แต่ทีเนี้ยรู้สึกว่า เราต้องเอาไม้กางเขนไปด้วยกันไว้เพราะว่ารู้สึกว่าผีตัวนี้น่าจะเกรี้ยวกราดดูจาก quest ละ รับหน้าที่นั่นเอง
มีใครเอา EMF ไปไหม
โยนเข้าไปในเนี่ยโยนเข้าไปในหน้าจอ
<chuckles> เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้อะ
แต่จริงๆบางคนมันก็เล่นแบบเหมือนล่าท้าผีนะพี่หมีแต่ว่า <coughs> ความเสี่ยงตามมันสูงสูง
เออ
เดี๋ยวนะเฮ้ยกล้องด้านล่างมีอะไรปะ พี่ว่าห้องนี้น่าเอ้ยมีใครถ่ายไอ้รูปโกหนูแล้วใช่ปะ
ได้แล้ว
ชั้นบนพี่เป็นคนตั้งกล้องเองแต่ว่า
ไม่น่ามีอะไรหรอก
เงียบ
ห้องนี้แหละประเด็น ต้องเข้าไปอีกรอบอ่ะ ไป เฮ้ยมีใครเอาที่วัดองศาไปด้วยป่ะตอนแรกอ่ะ
เอาไปก็ห้องนั้นแหละ
ห้องนั้น7 องศาไม่ใช่เหรอ
เอา EMF ไปดิ
อยู่ที่เนยบ้าง
EMF อยู่นี่
ต้องรอไหนอะ
<coughs> ด้านหลังไอ้ thermo เนี่ย
ไงอ่ะ ชั้นสามอ่ะ
ชั้นสามด้านหลัง thermo อ่ะ
มา
คิวเอาที่คุยกับผีไป สวย เชี่ยเอ้ยไม่มีไฟแช็ก
รู้แล้วเหรอผีอยู่ไหน
เอาไม่
เฮ้ยไม่มีไฟแช็กอ่ะเดี๋ยวจุดให้ก่อนเอ้ยมีคนมีเทียนใช่ปะ
ใช่ใช่
มี
โอเคโอเคงั้นไม่ต้องเอาไฟแช็กไป
มี
ฉันมาทำอะไรที่นี่ชั้นสองใครเปิดไฟ
ไม่มี
พี่จำได้ว่าพี่ปิดไปแล้ว
ไม่มีไงล่ะ
นั่นไง
เหมือนเห็นตั้งนานแล้วนะ
เหรอ
เฮ้ย
เอาแล้วใครปิดประตู
แหม
ชั้นสองผีอยู่ชั้นสอง
ไปเลยพี่สองถืออะไรมาเนี่ย
พี่ถือไม้กางเขน
เรา ไม่ต้องมีใครนั่งเฝ้าดูแต้ม sanity เลย
ไม่มีก็ได้ครับเพราะว่า
รู้เอง
ไฟกระพริบเมื่อไหร่ก็วิ่งหนีแค่นั้นแหละ
ใช่ใช่เราจะรู้เองอะ
ไม่ถือ EMS มาก็รู้แล้ว
ไม่ใช่ห้องนี้ไม่ใช่ห้องนี้ อีกห้องหนึ่ง
ไปโหลดผีโหลดผี
ตรงไปตรงไปไม่ใช่ห้องนี้ ห้องเนี้ยปิดไฟ ปิดประตูด้วยปิดประตู
นี่ห้องนี้แหละห้องหน้าแหละ
อันนี้คืออันนี้อะไรอะเซนเซอร์เหรอ
เดินกอดกันตัวกลมเลยฮะ
นี่อะไรอะ
ห้องนี้แหละ
อ๋อนี่เซนเซอร์
เฮ้ยจุดกำยานจุดกำยานจุดกำยานกด F กด F จุดจุดจุด
เทียนอะ อ๋อ
จุดสิ
ทำเลยนะ
จิ้มไปที่กำยานแล้วจุดอ่ะ อ้าวเฮีย
อ้าว เฮียแล้ว
อ๋อ
เฮียแล้วกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเทียนดับ
นั่นไง
เอ้ย
เทียนดับ
นั่นไงติดติดติด
ติดแล้วติดแล้ว
กลับบ้าน
ติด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  ผีสอง
ติดแล้ว
ฮะ ติดแล้วเหรอโอ้เกือบแล้วเกือบแล้วไอ้เหี้ย
ยืนนิ่งๆยืนนิ่ง
อ่า
ติดสักทีเถอะนะ
ต้องทิ้งลงได้เหรอทิ้งลง
เนยกระตุกหรือมั้ง
ๆอ่าได้
โอเคโอเคโอเค เฮ้อมึงอ่ะไม่รู้จักกันแล้วหมอคงรู้จักว่า Fire the hole
เอาหนังสือวางไหม
เอาหนังสือวาง
เฮ้ยเก้าอี้แบบนี้ลุงแก่ๆแน่เลยว่ะ
วางละ
วางแม่งไว้กลางบ้านเลย
อ่ะ
เฮ้ยขวานด้วยอ่ะพี่มันมีขวานเยอะมากเลยบ้านหลังเนี้ย เฮ้ย
เออ
สาม
EMF 3
นั่งมันนอนอยู่มั้ง เดินเข้าไปอีกเข้าอีกรอบนึงไป เทียนตาม
เฮ้ยประตู
เฮ้ยเฮ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปไอ้คิงถ่ายรูป
กล้องอยู่ไหน
ถ่ายรูปดิ
หายไปแล้ว
ไม่ทันไอสัตว์
โอ้โหโคตรนานเลยนะอะไรเงี้ย
แม่งอยู่ที่อันที่สามอ่ะพี่สองไอ้เหี้ย
มีคนปิดประตูใส่เพื่อนด้วยไอ้เหี้ย
มันอยู่ในห้องนั้นแหละมันอยู่ในห้องนั้นแหละ
พี่เราต้องเข้าไปอีก
เข้าไปอีกไอ้เทียนอ่ะไอ้สัสเทียนหลังสุดเลย
เร็ว เทียน
เฮ้ยทำไมเหมือนเห็นอะไรเคลื่อนย้าย กดกิ้ง
เฮ้ยไอ้ผี โผล่มาอีกรอบดิ ทราบแล้วเปลี่ยนโผล่มาอีกรอบ ขออีกทีหนึ่งถ่ายไม่ชัด
หนาวแล้วนี่ควันออกปาก
ไปแล้วกูยืนอยู่มุมนี้คนเดียวแตกแน่ๆ
<chuckles>
หนาวหนาว freezing freezing
หนาวปะหนาวปะ
มันไม่ฟีดไม่เหรอมันแค่หนาวเฉยไม่ดูเทมไม่เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่เทียนเทียน
เฮ้ย
เทียน
เฮ้ยข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าแหละรอต้องให้มันโผล่
ช่างภาพพร้อมแล้วครับ เอ้ยฉายไปดิ
เดี๋ยวผมเดินถือ เมื่อกี้ผมถือ EAS ไงผมเลยเปลี่ยนเป็นกล้องไม่ทัน
เออตกใจเงาเพื่อนนี่แหละ
เฮ้ยมืดจังวะ
เปิดไฟดิ
มืดเหรอ อ่าดีขึ้นยัง
เออดีมาก
<laughs>
ทำไมกำยานดับหรือเปล่า
เอาใครก็ได้เอา EMF ไปถือดิป่ะคุณคิวเอา EMF ไปถือป่ะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมถือ EMF เลยถ่ายรูปไม่ได้
อุ้ยสี่
เออรอโผล่ ฉายไฟไปข้างหน้านะฉายไปเลย
อ้าวหายไปแล้ว
เออฉายไป
Show me yourself. Show me your side.
เป็นเสียงเหี้ยอะไรวะ
ต้องปิดเสียงในเกมก่อน
Make a sound.
จูด จูด
วอกกี้ทอกกี้ผีอยู่ไหน
อยู่กับใครอยู่ผมนี่นี่นี่
อ่ากด
ถึงแล้ว
G กด G แล้วโยนเลย
โยนแล้วโยนแล้ว
กดเปิดแล้วโยน
อากาศหนาวอากาศหนาวอากาศหนาว
เตรียม หนาวหนาวหนาว
ข้างหน้าฉายไปข้างหน้าฉายไปข้างหน้าดิ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เฮ้ย
เปิดละเปิดดิวอกกี้ทอกกี้เฮ้ยเฮ้ย
ฉายไฟล็อกไฟไว้คนหนึ่งดิ
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ ตรงตีนอะตรงตีน ที่คุยกับผีอยู่ตรงตีนนะ ระดับสี่
Show me yourself. Show me your sight.
ฉายไฟไปข้างหน้า
ที่สอง เฮ้ยใครเลย
นี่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 
นี่นี่เงาเงาเงาสวย
ไอสัตว์มึงแวบอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยห้าห้า EMF level 5
เอ อ หาเจอฉายคนละมุมเลยเร็ว
เนี่ยช่วยหาอยู่
มันโผล่แล้วก็บอก พี่ท้ามาไปอีกดิป่ะ
ที่สอง เปิดวอกกี้ทอกกี้ดิ
Show me yourself.
แล้วฉายไฟอย่าหันไฟไปรอบๆหันไปข้างหน้าเลย หันแบบให้ทางห้องมันเห็นน่ะ
Show me your sight. We are alone. ปิดห้องดิ ถ้าผีมาจากด้านหลังทำไงเนี่ย
ฉายไฟไปข้างหน้าอย่าหันไปหันมา
Show me yourself.
หนังสือไม่เขียนสักที
ถือ
เอ้าไม่มีใครเปิดไอ้เหี้ย
เอ้าก็บอกคุณคีบอกเปิด
ก็ผมบอกแล้วไม่มีใครเปิด
เอ้าแล้วตอนแรกบอกเปิดไปแล้วเนี่ยไปโยนมา
Show me yourself.
ฉายไฟไปรอบๆ
Show me your sight.
เฮ้ยสอง
ฉายไฟไปรอบๆอย่า นะ
Keep us aside.
สี่เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเมื่อกี้
เตียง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 ข้างเตียง
ไอ้เหี้ยมันหมดแล้วหมดแล้วไป
นั่นน่ะ
โอ้โห
เฮ้ยนิ่ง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 ให้นิ่งไว้ ปิดไฟย่อนั่งนิ่ง แตกที่สองแตก
แตก
โอ้ เมื่อกี้คนถ่ายได้เว้ย
ใช่ผมกดถ่ายตอนที่มันโผล่มาแล้ว
ไม่ถือเคียวไม่ถือ
ได้ปะ
ไม่ติด
เคียว
ไปเอากล้องใครมีกล้องถ่ายรูปอีกกล้องนึง
เราสองยังรอดนี่
ใครมีกล้องถ่ายรูปอีกกล้องนึง ไม่มีขอบคุณ
ไม่มีไม่มี
ลงกลับไปเอากล้องถ่ายมาถ่ายศพพี่สอง
พี่สอง อ้าวแล้วผมเห็นพี่สองก็เดินมานี่
เอาพี่สอง
อ้าวกูสบายดีว่ะ
อ้าว
เอา
อ้าว อ้าวเมื่อกี้เทียนดับเปล่า
อ้าวมือติด
เทียนดับเทียนดับ
หน้ากูอ่ะมือติดหน้ากูอ่ะ
บัก
เทียนดับ
บักบักแต่เทียนดับเอาติดละ
เทียนดับเทียนดับพี่
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูผีทำอะไรกูไม่ได้แล้วเดี๋ยวกูดูให้
แต่ไม้พี่ตกนะจริงๆเอาไปถ่าย
เออของไม้กายสิทธิ์พี่ตก
<coughs>
รูปอีกรอบหนึ่งพี่สองพี่ก็ได้ยินเสียงใช่ไหมตอนผมกดแชะไปแล้วอะ แต่มัน
แต่ว่า
ไม่ติดเว้ย
ไม่ติดใช่ไหมงั้นตอบไปเลย
เออ
Phantom เอ้ยไหนแม่
กระท่อมเหรอ ไม่ถือเคียวด้วยเมื่อกี้ เดินชิวเลย
มันต้องเป็นเอ้ยเดี๋ยวนะมี Ghost Orb ใช่ไหม
ใช่
มี Freezing ใช่ไหม
ใช่
ซิ่งใช่
EMF level 5
มีโอกาสเป็น
เออ
EMF level 5เหรอ
ใช่
ใช่เวลห้า
Phantom ไป
Spirit Box ใช่ไหมหรือเอ้ย Ghost Orb
แฟนทอม
โหแล้วกลัวของมาซะเยอะเลย
เฮ้ยไปถ่ายรูปพี่สองกันปะ ไปขึ้นไปถ่ายรูปอีกรอบนึง
กลัวของมาเยอะจัดๆเลยเว้ย
ไม่ขึ้นไปถ่ายรูปพี่สองเร็วไปทุกคน
แล้วเขายืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
พี่สองเปิดไฟได้ปะ
ไม่ได้
เออต้องขึ้นไปเร็วทุกคนเอาเทียนไปด้วย
ของกูตกหมด ไปถ่ายรูปกูเลย
เร็ว คุณคิวถือเทียนไปด้วยเลยอีกคนนึง ไป
<coughs>
กันแตกคู่
สองก็นั่งเฝ้า sanity เพื่อนเนี่ย
จุดหน่อยจุดหน่อย
เออ
เดี๋ยวกูเข้าไปก่อนก็ได้เดี๋ยวกูไปดูผีให้
ขอคนจุดขอคนจุด
มาเดินกลับมา
เฮ้ยแต่เห็นพี่ใช่ปะ
ขอข้าง
เดินกลับมาคุณคิวไอ้เหี้ยเขาไม่จุดให้เดินกลับมา
เห็น
แล้วหน้าแบบหน้าสองมันเป็นไรวะ
อ่ะ ตายแล้ว
ตายแต่บั๊ก
แต่แค่ว่ามันบั๊ก
ดูดิเขาเดิน
คือผียังคาอยู่ที่ตัวสองเลย
เขาเดินเข้าไปคนเดียวเลยดูดิ
ก็มันตายแล้ว
กูผีมันทำอะไรกูไม่ได้
คุณคิวต้องเดินนำอยู่กับผมอะ
ไอ้คิวผีมันบั๊กมันเกาะตัวกูอยู่
ใช่เหรอ
เออไปเลย
เออ
มันบั๊ก
ผีมันบั๊ก
กูจับผีไว้แล้วกูจับผีไว้แล้ว
มีการจับผีกันเกิดขึ้นว่ะ
มึงอะอยู่นิ่งๆเออเกาะหลังนิ่งๆเอออย่าดื้อดิ
ไม่มีศพ
ถ่าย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 ศพถ่ายศพ
นี่ไงศพ
อ๋อศพอยู่นี่
หลบไปอย่าบังศพ
โธ่ไอ้ผีกลัว
เฮ้ย เทียน
กูเป็นคนเปิดไมค์เอง
ไม่ผมจำเสียงแห่พวกมันได้
อ้าวพี่ไม่โดนเสียงแห่วะ
ก็พี่ตายแล้วอะ
อ๋อเออว่ะ
แต่เราเห็นน่ะ
อ๋อเออ
<chuckles>
คือนี้ก็ยังไม่เป็นยัง
เฮ้ยถ้าถ่ายศพอะอุ้ยไอ้เหี้ยถ่ายติดพี่สองด้วยเอาแล้ว
<chuckles> เอาแล้ว
เอ้ยเรียบร้อยมึงได้รูปผีแล้วกูชูสองนิ้วด้วยเมื่อกี้ไป <chuckles> กลับบ้านกลับบ้าน พากูกลับไปด้วย ได้ประกันแล้วกูได้ประกันแล้วเออ
เฮ้ยปิดประตูทำไมวะ
ขอโทษครับขอโทษครับ <chuckles>
ไอ้
ไป
มีคน
เหี้ยถ่ายติดผีด้วยว่ะผีพี่สอง
<chuckles> เดี๋ยวเข้าไปดูเดี๋ยวเข้าไปดูที่คลังเดี๋ยวเข้าไปดูที่คลัง กลับบ้านกลับบ้านได้เงินแล้วได้เงิน
นี่พี่ดูในกล้องเนี่ยเห็นป่ะหยิบกล้องไปดูใครเห็นมั้ง
<coughs>
กด J ก็ดูได้ไม่ใช่เหรอ
กดเจก็ดูได้
เออนะ ไปเก็บรถกลับบ้าน
ไหนกดเจดูก่อนนี้ดูดูดิ
เฮ้ยนี่อะไรอะ
มืด
ผมพี่มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะพี่มืดหมดเลยว่ะ
เออ
ก็บอกแล้วให้ฉายไฟไปแต่
ตายไปแล้วไง
อ่ะ Phantom Phantom ไปไป
ไป
กลับบ้าน
ลงไม่ได้ด้วยตายแล้วล่ะ ได้ตายไปแล้ว
โอ้โหเสร็จสับ quest เลยเหรอสุดยอดอ่ะ
<chuckles> โยนมากไงเขียนโยนไปตอนไหนวะ <chuckles>
โยนไปตอน
ไม่มัน
儚い散りゆく結末無情に破れた。